ตายตายคุณหนู
ว่ายังไง
ลืมของสำคัญ
ลืมอะไรจ๊ะ
ว่าลืมแอลกอฮอล์ลืมเบียร์เจ้าค่ะ
โอ้โหไปเอามาเลย
โอ้ตายตายตายสิ่งนี้ลืมได้ยังไงล่ะโอ้
ที่นี่เขาขึ้นแอลกอฮอล์น่ะ เดี๋ยวก็ไปสำลิดผลกันพอดี
ที่นี่น่ะคุณหนู ชอบเบียร์ ชอบเบียร์น่ะขึ้นเรื่องเบียร์ หลวงพ่อตัวสั่นไปหมดเลย อยากมานานสงสัยจะอยากมานานไม่ได้มาขอพรนานตายตายวะ ลืมเอาที่เปิดมา โอ๊ยคุณหนู
เอาแล้วทำไมไม่เตรียมมา
ลืมเอาที่เปิดมา
เตรียมมาสิ
แล้วไปเอาจากไหนน่ะเฮ้ย เฮ้ย
ปิดไว้ก่อน
ตายตายสาธุพุทโธธโมสังโฆ ว้าย
เอ้ย ไม่ก็
ว้าย โอ้ยหลวงพ่อแสดงอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ตายตายโอ้ยหลวงพ่อตายแล้วอยากขออะไรขอเลยนะครับคุณแม่ เป็นไงเป็นไง ไม่พอสงสัยจะไม่พอ หลวงพ่อมา เมื่อกี้สงสัยทำท่าจะไม่พอ มาเจ้าค่ะ เดี๋ยวขยับพระพุทธรูปซะหน่อย เตรียมนะเจ้าค่ะเตรียมนะเจ้าค่ะ
ได้องศาพอดีให้เยาครับนี้ต้องเช็คปู
อีกสักทีเจ้าค่ะ ชื่นใจชื่นใจ
แก้วไหนก็เข้ากัน
ได้ผลแน่นอนวันนี้
อาการ เริ่มเสียทรงแล้วครับพระพุทธรูป
ไอ้หนู ซ่องกะลีอยู่ไหน
เฮ้ย ไม่ใช่หลวงพ่อ
เอา
เก็บทรงไม่อยู่
ตายไหม ทำเงี้ย เอาเบียร์ยัดปากขนาดเนี้ยเอาไหมเอาเลยไหม เอาเลยไหม
มึงนี่ดู
มันไม่พอหรือเจ้าคะเมื่อกี้มันไม่พอหรือเจ้าคะ
มึงไปดูวัด
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เฮ้ยอุ้ยงอนอุ้ยงอน ตายตายพระพุทธรูปงอนกูจะบ้า
มึงไปดูวัดไหนมาเนี่ย
ฮะ อะไร
ไปดูวัดไหนมา
โอ้ วัดท่าหลวง
มึงนี่
ได้ คนเมาพูดอะไรก็ได้ ถือสายอะไรคนเมาวะ ฮะ มันไปเรียกเจ้าภาพหาคุณ
หลวงพ่อ
ใครจะขับรถกูกลับบ้าน แล้วมึงดู FC กูแต่ละคนขับได้
ไหน
โอ้โห70แล้วใบขับขี่หมดอายุ
นี่แล้วขากลับเนี่ยด่านเพียบเลยนะมึง
การเนี่ย
ใช่
เออ
แม่งเอาแก้วตรวจเยี่ยวกูอีกแก้ว กว่าจะถึงบ้านงานเยี่ยวจนหมดกระเพาะ
แล้วไม่บอกว่าเราเป็นลิเกบ้านบารมี
ใช่
ก็บอกแล้วว่ามาเล่นลิเกมาเล่นลิเก
เออต้องบอกต้องบอก
เออ
กูก็นึกว่าจะปล่อยพี่ชิดซ้ายหน่อยครับ หาว่าลิเกโคราชดูดมาเลย ลิเกภาคกลางไม่ตรวจหรอกเล่นครึ่งคืนเดี๋ยวก็เลิก
ถูกต้อง
แม่งโคราชเล่นสว่างไม่ดูดมาจะอยู่ได้ มันเป็นความเข้าใจผิดของตำรวจ
แล้วมาเล่นที่เนี่ย
ที่นี่
ได้รางวัลบ้างยัง
อะไรนะ
ได้รางวัลจากคนที่นี่บ้างยัง
ที่นี่เหรอ
อืม
สุดยอดเลย
ได้ยังเป็นไง
สุดยอดน้ำใจดี
ใจดี
ยังกับทะเล
โอ้โห
โอ้ย
กว้างขวาง
เค็มชิบหาย
หาย
และกับข้าวเป็นยังไงวันนี้น้ำพริกอร่อยอ่ะ
กับข้าวโอ้โหน้ำพริกหมู
อือ
อย่าบอกใครเชียว
อ่ะวาดวะ
กินซะให้ได้
เป็นไง
กินซะให้ได้
เออ ทำไมอ่ะ
ก็บอกอยู่กินซะให้ได้นะ มึงกินให้ได้นะ
มันกินได้
ก็มันอร่อยไง
เออ แล้วแกงอื่นอ่ะ
แกงอะไรนะ
ต้มยำ
ต้มยำ
เออ
อืม
ขาหมู
อืม
เป็นไง
มีดไม่คมหรือไม่ครัวเมา งานหน้ามันต้องหั่นหรอกโยนแม่มใส่ทั้งขา แล้วพวกฉันแห่นหน่อย เว้ยแห่นมาเหรอ พวกแคทแรกโคราชแห่น
แต่
แทะ
หุงข้าวดีนะ
หุงข้าว
เม็ดข้าวเรียงสวยเลย
โอ้โหเลี้ยงสวย
เออ
เออ
เม็ดไข่เม็ดมันไปหมด กินตั้งแต่6 โมงเย็นจนป่านนี้กูยังไม่เลิกตดเลย นึกว่าข้าวมันไก่ที่ไหนข้าวดิบ แม่ครัวอย่างนี้
อย่างนี้มันยังไง สุดยอด
โดยรวมแล้วเนี่ยรสชาติอาหารออกมาเป็นยังไง
เออ
ก็
โดยรวมทั้งหมดเนี่ย
อร่อยแบบภาคกลางอ่ะ
ภาคกลางอะไรวะภาคกลางอะไรยังไงวะ
ไม่ไปเหนือไม่ไปใต้ เขา แบบทำแบบรวมๆไง ว่าจะเผ็ดก็ไม่เผ็ด จะเค็มก็ไม่เค็ม จืดพอดีพอดี ใส่แม่ครัวเป็นอสม
ทำไม
รักษาสุขภาพ
ไม่ครัว แล้วปกติเนี่ย นะที่อื่นจะต้องมีข้าวต้มมาให้
ใช่ใช่
มี
ตอน4 ทุ่ม ที่นี่เป็นไง
เฮ้อยังนิ่งอยู่เลย เพราะว่าลิเกดีจัดลืมต้มข้าวต้มซะมั้ง ไม่มีเหรอ สงสัยลิเกเล่นไม่ดีไม่ทำข้าวต้มไปกิน แต่ถ้าจะทำขอเป็นข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ
ทำไมอะฮะ
เดี๋ยวจะเหมือนงานแถวโคราชแถวขอนแก่น
ทำไมอะ
ก็เอาข้าวต้มมาให้ลิเก
เออให้ไง
ไม่ใช่ข้าวต้มทรงเครื่อง เป็นข้าวต้มมัด แล้วลิเกกินข้าวต้มมัดก็หาวนอน ไอ้ห่าแล้วมือเหนียวลำก็อยู่เงี้ย มือมันเหนียว จีบไม่ได้
อะไรอ๋อเสียง
ขำจังกระตังอยู่ครบ ทำไมเงินประชารัฐไม่พอไง นี่กูได้รางวัลจากเจ้าภาพบ้างยัง
ยัง
เอาควักแล้วครับนี่คุณพี่เสื้อขาวคุณพี่อู๋กับภาพครับนี่
ไหนครับ
ด้านหน้าเวทีเลยเนี่ยควักแล้วครับ
ไหนอ่ะ
ควักแล้วครับ
ตอนนี้ไง
อ๋อ มึงดูดีๆควักเงินหรือควักปืนเลย
เงิน มึงนี่
เงินเหรอครับคุณพี่เจ้าภาพเหรอครับ
นี่หนึ่งใบเทาเลยจัดไปครับเจ้าภาพใหญ่
ขอบคุณครับ กับข้าวอร่อยมาก ผมกินจนเลียหม้อเลียไห ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่ อร่อยทุกอย่าง ผงชูรส10 โล
เอ้ย ได้ใส่
อร่อยครับขอบคุณเอาตบมือให้เจ้าภาพหน่อยครับ เอ๊ะที่นี่เจ้าภาพมีคนเดียวเหรอครับ
มีเลย นี่แล้วที่มึงว่าตั้งแต่แรกอะที่พี่กบว่าตั้งแต่แรกอะ
ทำไม
ว่างานไหน
งานที่แล้ว
งานที่แล้ว ว่าถึงงานที่แล้ว
งานที่แล้ว
เดี๋ยว24ไปเล่นชลบุรี
กูก็ว่างานนี้ หยอกหยอกหยอกไอ้ล้อเล่งอ่ะ โอเคไปเลิกเลย
เฮ้ยยังไม่เลิก
เลิกเธอเหนียวไปหมดเลยนะ แล้วผ่านด่านไม่ต้องเป่าเลยกูเหม็นไปหมด